สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะเช้าบ่าย วันที่ 5 มิถุนายน 2567 นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนั้นนะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละรอบนะคะพี่น้อง ถ้า FC ไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ แต่ว่า FC จะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะพี่น้อง ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นก็คือการหาความน่าจะเป็นนะคะ มีเข้ามีหลุดทุกวันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะทุกท่านคะก่อนที่เราจะไปดูวันที่ 5 นะคะจะพาทุกท่านมาดูวันที่ 4 ก่อนนะคะ พี่น้องวันที่ 4 หลุดหมดจริง ๆ นะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ พี่น้อง ว่าหุ้นใจวันอังคารไม่ค่อยเข้าเลยนะคะ ทุกคน FC ก็สังเกตดูก็ได้นะคะสำหรับ FC ใหม่นะคะ ทุกวันอังคาร หุ้นใจจะไม่ค่อยเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เด่นรอบเช้าจะให้1และ0นะคะ รอบบ่ายจะให้9และ8มา9 2 5 7 8นะคะ รอบเช้ามา7 8มา8ของรอบบ่ายนะคะ ทุกคนรอบบ่ายใจให้9และ8มา1 4 6 5 7หลุดนะคะ ทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวัน3กับ8วันนี้มาไหมมาแต่8นะคะ รอบเช้า คือวันนี้คือหลุดหมดจริงๆนะคะ พี่น้องไปรุ่นต่อค่ะพี่น้องค่ะวันที่5นะคะ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันที่5นะคะ ทุกคนจากที่ใจคำนวณได้วันนี้จะได้อยู่ที่0และ9มาดูคู่ความน่าจะเป็น02 01 04 05 07 08 90 92 91 94 99 98เด่นรอบบ่ายอยู่ที่2และ1ค่ะ20 29 24 21 26 27 1ค่ะ10 19 14 16 15 17ค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ09 21 02 01 09 90นะคะ9ค่ะ92 91 2กับ1รอบบ่าย20 29 21 1ค่ะ10 19นี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องขาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ทุกท่านขา สำหรับคู่ตัวเด่นที่ใจให้นี้นะคะหรือว่า FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่นะคะบางวันก็ติดคู่ตัวเด่นบางวันก็ไม่ติดเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นประจำวัน วันพุธนะคะอยู่ที่เลข4เลข9นะคะทุกคน วันนี้ไม่มีเลขเบิ้ลนะคะสำหรับ4กับ9นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องแล้วแต่เสียวไปใส่นะค่ะ มาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่0และ9เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น04 09นะคะทุกท่านติดคู่ตัวเด่น90 09 9ค่ะ94 99ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน94 49นะคะ2กับ1รอบบ่ายและ4กับ2เด่นประจำวันเป็น24 29ติดคู่ตัวเด่น29 92 1ค่ะ14 19ติดคู่ตัวเด่น1991นะคะทุกท่านคะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าค่ะพี่น้องสถิติมีเขามีหลุดทุกมื้อเด้อจ้า ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่5มิถุนายน2567นะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานสุภูสุคนพี่น้องสวัสดีค่ะ